สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะกลับมาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะวันนี้ป้าต๋อยก็มาอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ กะมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะมาตามต่อ เสียงหยังปังมาหนึ่งปังแท้ท่านผู้ชม ค่ะมาขอโชคขอลาภมาตามต่อกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ กะงวดที่แล้วกับเขาอยู่เนาะค่ะมาโค้งสุดท้ายกับทาง ช่องมาวินเนาะค่ะเนาะเห็นชุดเห็นผู้หญิงผมยาวนะคะยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ค่ะเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม เลขธูปเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูป อ๋อแม่งเข้าตาข่อย อืม แม่งเข้าตา เข้าเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชมสี่หนึ่งหกเนาะค่ะ กะเลขออกสี่หกเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าเขาเนาะค่ะเนาะกับเลขธูปเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ค่ะ งวดนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะมาขอต่อ กะ หลังหวยออกเนาะค่ะก็มาขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็เดินทางมากับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาตอนกลางคืนนะคะก็อย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นมาวิน channel พร้อมกับทีมงานทุกๆท่านนะคะแต่ว่ามื้อนี้ก็ฟ้าเหลี่ยมอยู่เนาะค่ะฝนปล่อยๆไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านใน เตรียมของกราบไหว้ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีไปค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเตรียมของเนาะค่ะเนาะเตรียมของกราบไหว้กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะฝนกำลังเริ่มลงเม็ดปล่อยๆนะคะ วันนี้เดินทางมากับทางช่องมาวินนะคะสองคน สองตายายคือเก่าท่านผู้ชมเอ้ย นี่เนาะค่ะ ตอนกลางวันป้าต๋อยก็มาไหว้แล้วนะคะ มากับน้องน้ำเนาะค่ะเนาะได้นำผลไม้มากราบไหว้ ลมกำลังมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้านะคะ เพราะว่ามากับทางช่องมาวินนะคะ แต่ว่าแปลกค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม เห็นเหมือนผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม เนาะค่ะ ยืนอยู่หม่องหันเลย แต่ว่า อันนี้คือคือบ่เห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่แล้วนั่นป้าต๋อยเห็น เห็นเหมือนผู้หญิงยืน ผู้หญิงผมยาวนะคะ เนาะค่ะ ฝนกำลังลงเม็ดปล่อยๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ค่ะ อย่าพึ่งเด้อค่ะ ให้ลูกหลานขอโชคลาภให้มากราบไหว้แม่สักวัน ฝนจังตกลงมาเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อแม่เอ้ย นี่เนาะค่ะ แม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ ผู้สวยสดงดงามเนาะค่ะเนาะผู้งามผู้มีกลิ่นกายที่หอมเนาะค่ะ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยผู้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมเทวดาอารักษ์นะเนาะค่ะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณหม่องนี้เนาะค่ะให้ลูกหลานกราบไหว้ แม่ก่อนเด้อฝนให้ลูกหลานกลับบ้านเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ฝนอย่าเพิ่งตกเด้อแม่เด้อ นี่เนาะค่ะ
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวันนี้เอ้ยจะต้อง
อันนี้
โตเด้อให้ลูกหลานกราบไหว้แม่แล้วซะก่อนเด้อ หลายสิ่ง
วันนี้นะคะสิพามาขอโชคลาภของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะแม่ใส่ชุดสีเขียวอย่างสง่างามเลยท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะกับ
สวยงามมากครับ ท่านสวยจริงๆนะ
เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ วันนี้ก็มีลมแต่ว่าฝนลงปล่อยๆละค่ะท่านผู้ชม ฝนกำลังปล่อยๆลงเม็ดนะคะแต่ว่าก็บอกเจ้าแม่เพิ่นแล้วละว่า อย่าพึ่งตกเด้อฝน ให้ลูกหลาน กราบไหว้เจ้าแม่ก่อนฝนจังตก
เป็นเกียรตินะครับพศนี้ วัดเขานะครับท่านผู้ชม สองห้าหกแปด
ปังๆเด้อเจ้าแม่เอ้ยงวดมาขอโชคขอลาภ ก็ขอให้เปิดโชคเปิดดวงไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเตรียมของก่อนเนาะค่ะเนาะไปค่ะ ทำเวลา
ครับสวัสดีอีกรอบเอฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะสวัสดี
ซีทั้งสอง ช่องเลยนะครับ
เอฟ ซี ช่องมาวิน
ครับผม
Channel แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ
วันนี้นะครับ อ่าผมก็มากับป้าต๋อยเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จะมาตามต่อขอโชคลาภนะครับ มาขอสิ่งบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าหมดที่แล้วมีผมมาโค้งสุดท้ายกับป้าต๋อย ซึ่งนำชุดไทยจาก เอฟ ซี เพิ่นให้ผมเป็นตัวแทนกับป้าต๋อยนะครับนำมาเอ่อ เสียไหว้ถวายกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ เพิ่นให้โชคนะครับที่เลขธูปนะครับท่านผู้ชม เลขธูปจุดได้สี่หนึ่งหกนะครับนะครับ เข้าสองตัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้เจ้าแม่นะครับ
สาธุ
เพิ่นนะครับก็สิให้โชคให้ลาภที่เก่าหรอกครับท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เป็นผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ผู้มีความเมตตานะครับ อ่า เพิ่นให้โชคให้ลาภมาตลอดนะครับตั้งแต่ขึ้นจากน้ำมาเลยนะครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่ค่ะ
ตั้งแต่ขึ้นจากน้ำมาก็ให้มาตลอดเลยครับ
ให้มาเรื่อยๆ
อย่างวันที่ผมฝันวันนั้นนะครับ ท่านก็ให้ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ สำหรับภายในประเทศนั้นพิษแต้มเดียวนะครับเพราะว่าผมฝันว่า เอ่อเพิ่นขึ้นบ้านใหม่แล้วเพิ่นเอาเงินให้ผมนะครับ มาทำบุญหกสิบแปดบาทนะครับท่านผู้ชม
หกสิบแปดมันไปไปเที่ยวต่างประเทศ
แล้วก็ เออ แม่นวัดนั้นเลยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อน้องน้ำ น้องน้ำก็ฝัน นะครับ ฝัน ที่ยังเพิ่น เพิ่นเขียนเลขใส่มือบอกเป็น
อืมเพิ่นเขียนเลขให้
ห้า ห้าสองแปดนี่ยังนี่แหละ
หรือว่าอิหยังประมาณนี้ล่ะ
นะครับท่านผู้ชม ผมก็จำบ่ได้ แต่ว่าเลขที่ผมมากับป้าต๋อยนะผมจำได้นะครับ เลขธูปสี่หนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม
สาธุ
ไปนะครับเดี๋ยวไปจุดธูปเทียนกราบไหว้เจ้าแม่กันนะครับ
อันนี้ก็อย่าว่าซั้นว่าซี้เด้อเพราะว่า โอ๊ยยุง ฝนตกเนาะค่ะฝนริน ยุงยุงกัด อย่าเพิ่งตกเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ย หึ มาวินได้กลิ่นหยังหอมบ่
กินน้ำจิ้ม
หอมคือจั่งดอกไม้
กินน้ำหอม
อืม น้ำอบน้ำหอมบ่
แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่น
ได้กลิ่นนะคะท่านผู้ชม
เจ้าแม่เพิ่นรับรู้นะครับ เจ้าแม่อยู่นี่นะครับ
ได้กลิ่นหอมค่ะ ไป
มาบอกกล่าวอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวันวันนี้พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พระแม่นางธรณีพระพุ่มเจ้าที่ ก็ได้มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอเพิงบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีความสวยความงามผู้มีกลิ่นกายหอม ดุจนางฟ้านางสวรรค์ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้มีบุญญาธิการมื้อนี้ลูกหลานทั้งสองคนก็ได้เดินทางมา สักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิงบุญบารมีเจ้าแม่ ขอให้เจ้าแม่โปรดภายให้โชคให้ลาภลูกหลานมื้อนี้ลูกหลานก็มาหาแนวทาง และเป็นสะพานบุญ เชื่อมต่อไปให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอคอยรอชม รอติดตาม ย่อมโฉมเพิงบุญบารมีเจ้าแม่อยู่ในขณะนี้ ซึ่งณตอนนี้ทั่วโลกให้ ความศรัทธาใน ตัวเจ้าแม่ เจ้าแม่ตะเคียนวันนั้นวันมานี้ มื้อนี้วันนี้ก็ขอให้โปรดภายลูกหลานในเด้อให้โชคให้ลาภ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้าแม่เด้อสามตัวตรงๆของงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อเจ้าแม่เด้อ งวดมหันเจ้าแม่ให้สองโตงวดนี้ขอสามโตเด้อเลขธูปเด้อเจ้าแม่เด้อนี่ละ กระป๋องธูปลูกหลานเขาเอาตั้งไว้หน้าเจ้าแม่นี่ละให้เจ้าแม่พิจารณาเบิ่งเด้อเจ้าแม่เด้อ ว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตนี่ สิอยู่ธูปอันใดชิ้นใดก็ขอให้เจ้าแม่ดีดออกมาให้ลูกให้หลานอ่าลูกหลานก็สิได้จุดเบิ่งว่ามีเลขอยู่ในหันไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อเจ้าแม่เด้อเอาให้แม่นๆสามโตเน้นๆเด้อเจ้าแม่เด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ได้ยินเสียงบ่
ได้ยิน อุ๊ยท่านผู้ชมสาธุ
ขนลุกเลย
ได้ยินเหมือนกัน ได้ยินเสียง
เสียงร้องนะครับเมื่อกี้
เออเสียงฮ้อง ปังแท้สาธุ ได้ยินเสียงฮ้องเนาะค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ เป็นเสียงผู้หญิง เป็นเสียงผู้หญิงแท้เลยเสียง แต่ว่าฝนก็กำลังปล่อยๆ โอ้ย เจ็บหัวเข่า
สาธุ ฮะ เอาพอได้เป่าเทียนมา
อืม
สาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่เอดีออกมาแล้วเด้อคือลูกหลานได้กล่าวไว้ว่าหันละ อ่า
คือจั่งเสียงคนย่างอ้อมๆอยู่นี่แหม
เนี่ย
ท่านผู้ชม เหมือนเสียงคนเดิน
แต่ได้กลิ่นหอม
อืม
แต่กลิ่นน้ำหอม น้ำหอมได้เจ๊ต่อย
เหมือนจะคนเดินรอบๆนี่แหละ มีความรู้สึกแบบนั้น
หอมมากเลยครับได้กลิ่นน้ำหอม
อืม
อุสา
เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วสาธุสาธุสาธุเด้
เออเจ้าแม่เอดีออกมาให้ลูกหลานเด้อเฮ้ย
อ ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
ออกมาอย่างเร็วเลยครับ
สามตัวแตก สามตัวตรงๆ เดี๋ยวป้าต้อยขอจุดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย โอ้ย โอ้ย
ต้อย
ฮะ
นั่นนะ หน้าหน้าโผล่อยู่ อยู่อยู่ด้านหลังเพิ่นมัน
เอา
อยู่ด้านหลังหุ่น
โอ้ย สาธุ
อุ้ยสา
สาธุ กำลังสิจุดอันนี้
มีสติมีสติ มีสติอย่าต่อย
โห ขอยแล่นเลยเด้อบ่หัน โอ้ย แห่งว่าเก็บหัวเข่าอยู่ อ้าย เก็บหัวเข่า ฮะ ว่าไฟบ่ออก มาพินเห็นหน้าโพ แต่ว่าอย่าถ่วงเด้อ
โอ้ย
แต่ว่านี่วิน
ขนคิงลุกเลย
รู้สึกว่าคือจั่งมีคนย่างอ้อมๆอยู่นี่ แล้วมาวินก็เห็นหน้าโพบ่ เฮ้ย เอาขออนุญาตปักไว้กล้วยนี่ล่ะเด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุ อืม แต่ว่ามื้อนี้ท่านผู้ชม วันนี้จะขอจุดเลขธูปอย่างเดียว เนาะ
เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวโค้งสุดท้าย
ค่อยมาโค้งสุดท้ายมาลูบแป้งนะท่านผู้ชม
ค่อยลูบแป้ง
สั้นไปเบิดแล้วครับท่านผู้ชมขนคิงลุกครับ
โอ้ยเว้าแล้วขนคิงลุก ขนคิงลุกเลย
ฝนก็ทำท่าจะตก ดูเลขธูปอย่างเดียวก็พอนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ผมจะพาท่านผู้ชมส่องส่องที่ต้นต้นตะเคียนว่ามีตัวเลขขึ้นไหม
อืม
เดี๋ยวค่อยลูบตอนโค้งสุดท้ายนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ฟ้าเหลี่ยม ตกใจ
ฟ้าเหลี่ยมครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆ ไอ้ระหว่างรอเลขธูป
เสียงอะไร
ฮึ
เฮ้ย
คือจะเห็นเสียงเอ่อโอ้เห็นขาคนยางไปนี่
เฮ้ย เฮ้ยจังสั่นยี่ไทย
เห็นแต่ขา เอ้า มิน่าท่านผู้ชม โอ้สาธุสาธุ
อุ้ย
ได้ยินเสียงคนเหมือนคนเดิน
ดูธูปก่อนธูป มันทำไมถึงตัวเดียวยังไง
เหมือนคนเดินป้าต้อยเห็นขายาง
โอ้ย กลิ่นก็หอมนะครับท่านผู้ชม หอมมากเลยครับ หอมจริงครับท่านผู้ชม
ไปเอาเอา
เนาะ นึกว่ามัน
เฮ้
เฮ้ยอิหยัง
เสียงหยังอยู่ด้านนี้
ไป
อุ๊ยไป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 เนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวพา เดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะตามต้นนะครับต้นตะเคียนว่าว่ามีตัวเลขไหมนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ ลมฝนก็ตกปล่อยๆแต่ว่าป้าต้อยก็บอกเจ้าแม่เพิ่นแล้วหรอกละแล้วละว่า อย่าเพิ่งตกให้ลูกหลานกลับบ้านซะก่อนจั่งตก แต่ว่าป้าต้อยรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม มีความรู้สึกว่าเหมือนคนใส่รองเท้า แล้วก็เดินบริเวณรอบๆ ตอนที่กำลังกราบไหว้อยู่นั่นก็เห็น เห็นเป็นคือจั่งคนย่างเป็นเงาเป็นขา อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าก็ คงสิเป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วว่าลูกหลาน มาหาเพิ่น มื้อนี้ก็ลมเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปส่องบริเวณรอบๆ รอบๆก็บ่มีหยังท่านผู้ชม ทางนั้นก็เป็นธงนาเป็นไร่นาเป็นเขาเนาะค่ะ ดูชุดเจ้าแม่นะคะ ชุดเจ้าแม่สวยมาก เยอะมากท่านผู้ชม เยอะมากนะคะ เห็นเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็ บางคนก็บอกว่า ทำไมซื้อแต่ชุดบ่แม่นซื้อแต่ชุดเนาะค่ะ เอฟ ซี ส่วนมากนะคะ เขาเจ้าได้โชคได้ลาภเขาเจ้าก็ ก็อธิษฐานขอกับเจ้าแม่เพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม อธิษฐานขอกับเจ้าแม่ ขอโชคลาภหรือว่าขอในหน้าที่การงาน พ่อเพิ่นได้เพิ่นก็ได้นำชุด เพราะว่าเพิ่นว่าบนไว้เนาะค่ะ ถ้าได้สิ่งที่ขอเพิ่นก็สิได้ซื้อชุดไทยชุดนี่มาถวายก็เลยชุดหลายๆเนาะค่ะ
แปด ห้า
ก็ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเนาะค่ะเนาะขอแล้วได้
แปดนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลข
เจ้าแม่ก็เลยมีชุดเยอะ
เจ็ด ห้าเจ็ด แปด
มาวินเพิ่นเห็นเลขขึ้นแต่ว่าบ่ได้รูปแป้งเด้
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เห็นตัวใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเห็นเป็นตัวใด
เห็นเลขขึ้นได้เยอะต่อย
ฮะ
ว่าได้รูปแป้งดิ
เอาน่ะ
เห็นเลขเจ็ด เลขห้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามาวินเห็นตรงไหน
แต่เลขเจ็ดตรงนี้คล้ายๆเลขสามเลยเจ้าต่อย เห็นปะเห็นไหม <coughs> ไม่รู้ เอฟ ซี จะเห็นเหมือนผมหรือว่า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูนะครับแต่ผม เห็นประมาณนี้ครับ
เห็นบ่เนี่ย เห็นไหมอืม
นี่ผมตั้งกล้องให้ป้าต๋อยอยู่นะครับ
เอา
ของนี้ต่อยปรับแสงเหมือนไหนนี่ปะ
อืม
เดี๋ยวนะครับ นี่ จะมืดไปไหม ของนี้ต่อยอันนี้ผมกำลังปรับกล้องให้ป้าต๋อยอยู่นะครับ
ห้อยคนมาลูบแป้งมันบ่อืม
เดี๋ยวผมจะชี้ ชี้ให้ดูนะครับ เพราะว่ากล้องป้าต๋อยเพิ่งมาตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ กล้องผมเห็นชัดมากนะครับ เป็นเลขเจ็ดแล้วก็ตรงนี้เป็นเลขห้า
อืม
ก็มีเจ็ด ไอ้ไอ้ตัวที่นอนนี่ก็คล้ายๆเลขแปดเหมือนกันนะครับเลขแปด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็ มาตัวตัวล่างนะครับตัวนี้ ใช่ไหมนี่นี่นี่ครับตัวนี้เห็นไหมครับ แต่ของของเยต่อยจะไม่ค่อยชัด
อืม
แต่กล้องมาวินชัดนะครับเป็นเลขแปดเหมือนกัน
อ่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
ตามนั้นนะครับ
ดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีเห็นเจ็ดห้าเจ็ด แล้วก็มีแปดนอนแปดเก้านะครับ
ให้ท่านผู้ชมดูเอาเองนะคะ
เจ็ดห้าเจ็ดหกแปด
เพื่อเจ้าแม่เพิ่นให้โชคเนาะค่ะเนาะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ก็ เสียงมาเฮ้าเยอะถอย
อืม
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเลขธูป
แต่ว่าลมแห้งเด้นี่
เจ้าแม่ตะเคียนให้แล้วนี่ ไม่แน่นะครับ
ไปค่ะท่านผู้ชม
กลัวแตกครับกลัวเลขธูปแตกนะครับท่านผู้ชมไปรีบรีบไปดูเลขธูปก่อนนะครับ โอเคนะครับ
นี่เนาะค่ะลม ลมกำลังแรงลมมา
ลมกำลังมานะครับท่านผู้ชม
ลมมาแรงมากท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนกลัวเลขธูปแตก
ฮะ เสียงอะไรอยู่บนหลังคา
โอ้โหเดี๋ยวยืดตัวเองที่มัน
อุ๊ยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเสียงอะไรอยู่บนหลังคา เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับเลขธูป
ไปดูเลขธูปกัน
ที่จุดได้นะครับ แปดสามหก แปดสามหกนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้โชคดีปังๆนะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมแปดสามหก แปดสามเก้านะครับ
แปดสามหก แปดสามหกแปดสามเก้า ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ โชคดีปังๆเด้องวดนี่ แปดสามหกเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน
เลขสวยนะคะ เจ้าแม่เพิ่นก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยว
สาธุเจ้าแม่จะให้โชค
ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
ยูทูบงวดที่แล้วผมมากับป้าต๋อยผมจุดท้ายกับเขานะครับ
ป้าต๋อยตั้งกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเพราะว่า
สี่หนึ่งหก
ป้าต๋อยบ่จับเพราะว่ามือสั่นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
เลขออก หกสี่หก
แปดสามหกนะคะ
ตัวจะให้สองตัวนะครับ
สาธุเด้อปังๆเด้อเจ้าแม่เอ้ย นี่นะคะ แปดสามหกเลขชัดมากนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ ส่องให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะคะ ปังๆเด้อ แปดสามหกเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะคะ
เสียง
สำหรับตัวเลขนะคะเลขธูปวันนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้ ขอเลขธูปอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ซองเบิงซองให้เบิงตามจุดต่างๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อ เอฟซีเพิ่นสิเห็นต่างเนาะค่ะ
ถอยถือไฟนำเด้อ นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ลา จากลาเจ้าแม่ไปแล้วนะครับ
เจ้าแม่ให้โชคให้ลาภแล้วลูกหลานก็สิได้ ลากลับเด้อบัดนี้แต่ว่ามาวิน มาวินได้ยินบ่เห็นคือคือจังได้ยินเสียงอยู่บนหลังคา
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่มั้ง
อืมเมื่อกี้น่ะ ได้ยินเสียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่บนหลังคาท่านผู้ชม
เพิ่นรับรู้แล้วเจ้าตา ท่านผู้ชมตอนตอนที่ทำพิธีอยู่
ได้ยินเสียงอยู่บนหลังคา
ผมเห็นโผล่อยู่ด้านหลังเจ้าแม่จริงนะครับเห็นหน้าโผล่ ท่านมาให้โชคแล้วครับ ท่านมาให้โชคแล้ว
อืม นี่เนาะค่ะกะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี เพิ่นมาติดโซลาร์เซลล์เนาะหนุ่มอาร์มเอามาติดนะคะ
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทางช่องหนุ่มอาร์มนะครับที่ได้มอบโซลาร์เซลล์
ค่ะ
มาติด
สองดวงนะคะ
ให้ ความสว่าง
ให้แสงสว่างเนาะค่ะ
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนบรรณนีนะครับ
พอตอนกลางคืนเจ้าแม่เพิ่นก็ได้มีแสงสว่างเนาะค่ะเนาะ
ความสว่างแสงสว่าง สวยงามเลยครับ
ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซ้น แล้วก็มาวิน channel แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะบ่ว่าสิเป็น น้องน้ำ channel บ่าวแพ็ก channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหลคนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกๆช่อง ค่ะ ขอให้การมาขอโชคลาภครั้งนี้ ให้เจ้าแม่เพิ่นมอบโชคลาภมอบเลขเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านให้ป้าต๋อยเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้าน ผู้ที่เพิ่นอยู่ไกลเนาะค่ะเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นเดินทางมาบ่สะดวกเนาะค่ะ ป้าต๋อยกับทางทีมงานก็ขอเป็นสะพานบุญ เชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจที่ติดตาม ทางทีมงานทุกๆช่องเนาะค่ะเนาะ กับมื้อนี้วันนี้ก็สิขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี ลำลำรวยๆเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อ เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง มื้อนี้วันนี้ลูกหลานป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมทั้งมาวิน ก็สิได้ขอโตลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ